ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Mobile Legends อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นฮายาบูสะให้ดูนะครับ ก็นานๆทีจะได้เล่นนะครับ เพราะว่ามันหลุดแบนนะ แล้วก็กดโซโล่แรงมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับ ว่าเกมนี้เราจะเป็นยังไงบ้างนะ ก็ฝั่งเราก็จะมีฮายาบูสะนะครับ มีเบเนลิกไทเกียว แล้วก็เบียทริกลิเลียนะ ฝั่งนู้นมีจอย เมลิซ่า ไฮลอส มาทิส แล้วก็ชูนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าไปในเกมกันเลยครับ เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไอเทมชิ้นแรกก็จะออกเป็นรองเท้าก่อนเลยนะ เพราะว่าได้ตีเร็วนะครับ ก็จะฟาร์มเร็วขึ้นนิดหน่อยนะครับ ผมจะฟาร์ม buff ฟ้าก่อนละกันนะครับ ไปจบที่ล่างนะ ฮีโร่ฝั่งเรานี้ก็ค่อนข้างแปลกๆนะครับ กดโซโล่มาก็คือมันเล่นตัวมั่วอยู่แล้วนะ คือเบเนลิก offlane อะก็ค่อนข้างที่จะดูทรงแล้วน่าจะยากอยู่ในเกมเนี้ย ฟาร์มเสร็จแล้วผมก็ฟาร์มลงมาล่างนะครับ แล้วก็ฟาร์มปกติก่อนนะ ต้นเกมก็ฟาร์มหาเลเวล4ก่อนนะครับ ผมก็ฟาร์มมาข้างล่างนะ แล้วก็จะเวล4แล้วนะครับอีกนิดเดียว เจอโดมฝั่งตรงข้ามนะ ก็ต่อไปก่อนนะนิดนึง แต่เราก็โดนเขาต่ออยู่นะปึ๊บ มาทิศดักดูนะครับ ก็เลยแบบว่าไม่อยากเข้าสูงนะ ไม่อยากเข้าลึก แล้วทีก็เหมือนมีประเด็นนะ แล้วชูเขาก็เดินมาตัด wave ไกลด้วยนะครับ ทีมเราก็เดิน first blood ไปแล้วนะ ก็ทำอะไรไม่ได้ครับผม แล้วก็ฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ เข้าไม่ได้นะเมื่อกี้ ฝั่งเขาเติมเยอะนะครับฝั่งโน้น การเล่นฮายาบุสะก็คือ skill เงาให้โดนนะ แล้วก็ปาดาวกระจาย แล้วก็กลับเงาทีหนึ่งนะ นี่นะครับ เราเล็งเงาให้ดีนะ พอ flick แล้วแล้วปุ๊บปาดาวกระจายกลับเงาแล้วก็กลับเข้าไปปาดาวกระจายนะจึ๊บ แล้ว ulti นะครับจึ๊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 บวิปาอีกทีหนึ่งสวย damage เกือบไม่พอนะต้นเกม เขาออกเป็นรองเท้าตีไวด้วยนะครับ แล้วมีก็เลยขาดนิดนึงนะ เราก็บากลับบ้านก่อนละกันนะครับ เราก็วิ่งขึ้นไปฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนเหมือนจะโดนนะจังหวะนี้ เรียบร้อยโดนอีกแล้วนะครับ ปึ๊บนี่นะครับแล้วก็แปะเงาปาดาวกระจายกลับเงาก็ปาดาวกระจายนะ กลับเงาก็ตามเชิงครับตามจังหวะนะเล่นตามจังหวะ ตีปึ๊บเรียบร้อยได้มาอีก1คิวนะ เขาตีเต่าอยู่นะครับแต่เราไม่มีเลตินะอุ๊ย แล้ว skill เราหมดด้วยนะครับก็ เรียบร้อยนะครับช็อตนี้ก็ตายไปนะ เสียเต่าด้วยนะครับ หนีไม่ได้นะครับ skill เราหมด แต่เกิดมาผมก็มาฟาร์มนะครับเพราะว่า ทำอะไรไม่ได้นะ ฟาร์มหาของก่อนนะครับต้นเกม
Is harder than any art.
มีเมเลซ่านะครับปึ๊บปาเงาสับกลับเงานะแล้วก็กลับเข้าไปปาเงาปึ๊บ ulti จึบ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 เข้า creep นะไม่ตาย skill เราหมดพอดีนะครับเรียบร้อยไม่น่ารอด จึบอุ้ยเพื่อนเพื่อน เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอุ้ยอุ้ยเพื่อนรับสวยแต่จอยมา เรียบร้อยนะครับก็ตายอยู่ดีนะ นึกว่าจะรอดแล้วนะครับจอยมาพอดี เรียบร้อยครับทีมเราก็เสียหายกันไปหมดนะ โอเคครับเกิดมาก็ วิ่งมาฟาร์มเหมือนเดิมนะแต่ buff เราก็โดนชูหลอยไปอีกแล้วนะครับ คือ offlane เขาเล่นดีมากนะครับคือแบบ มาตัด object เรานะแต่ offlane เราก็คือ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเพราะตัวค่อนข้างช้านะเบรลิก ฝั่งเขานี่ก็ทีมเวิร์กดีเกินนะครับ ผมก็พยายามวิ่งหาฟาร์มนะแต่ก็ไม่มี creep ให้ฟาร์มนะครับ กลับมาแท็กเลนก็ได้นะจึ๊บเจอนิดหน่อยนะครับ จึ๊บกลับเงานะครับต่อเขาสกิดนิดนึงนะ คงจะไปลงคงจะไปเล่นเต่าไม่ได้นะเพราะว่า ดูจากทีมเราแล้วก็ไม่ค่อยจะเป็นงานเท่าไหร่นะครับ EXP จริงๆก็ต้องโซนเต่าให้เราด้วยนะครับโลมอย่างเงี้ย เมดอย่างนี้นะครับแต่แบบ บางทีเขาไม่ได้โซนให้เราเราก็ไม่ต้องไปเอานะ ตอนนี้เราก็เล็ง skill ให้ดีนะปา ดาวกระจายเข้าไปนะครับแล้วก็ ulti นะ ปาดาวใจนึงแล้วก็ กลับก็ได้นะครับถ้าแบบ กลัวเขาดักเงาอย่างเงี้ยเราก็ต้อง warp ก่อนนะ เพราะว่าเขาดักเงาแน่เลยจอยนั่นไงครับไปเอาเบียร์ทิกแล้วละ เรียบร้อยนะครับเสียอีกหนึ่งนะ เมื่อกี้เห็นแวบๆนะน่าจะมาทิศนะครับ เกือบไม่รอดนะ กลับมาก็หาคีฟาเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมด้วยนะครับเพราะว่าขี้เกียจ ไม่ค่อยว่างด้วยนะครับงาน รายงานเยอะเหลือเกินนะ จะบ้าเลยนะครับ โอเคเพื่อนฮายาคิวจอยนะเพื่อนบอกฮายาจอยคิว นี่นะครับเราปาเงาปุ๊บกลับเงาเข้ามาแล้วก็ปาอีกทีหนึ่งจึ๊บ ulti จึ๊บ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  แล้วก็ออกมานะครับแค่นี้นะครับ skill เราหมดแล้วนะ ทำอะไรไม่ได้นะครับหนีไปฟาร์ม เราก็ยังได้มาตัวหนึ่งนะครับ จังหวะนี้เราก็ ฟาร์ม creep นะ จอยอุ้ยปาเงาไม่โดนนะครับจึ๊บ จึ๊บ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 กลับเงานะครับ มีมาฟาร์มเหมือนเดิมนะ ถ้าเงาหมดก็คือหมด skill แล้วนะครับ ต้องรอเล่นพร้อมเงานะ combo ของฮายา นี่แหละ sniper ยิงโดนหรือเปล่าเพื่อนนั่นไง <laughs> ยิงอะไรวะเนี่ยกลับเข้าไปปุ๊บตีไม่น่าตายนะ เราก็กลับไปฟาร์มดีกว่านะครับ เราต้องใช้เงินนะเพราะว่าถ้ามีของเราอาจจะแบกได้อยู่ จึ๊บจึ๊บตีไปก่อนนะ
Our turret has been destroyed.
ก็ฟาร์มไปนะครับ กัน creep เลนนะเพื่อนก็จะบวกอย่างเดียวเลยใจเย็นสิเพื่อน ชูมานะ ระวังชูเตะด้วยนะครับนี่ครับเจอ carry เขาปาเงาปุ๊บ สับเงาไปเลยก็ได้นะแล้วก็ ulti นะฮะ แล้วกลับเงานะครับนี่นะครับ skill เราก็หมดแล้วนะ แต่เราก็ได้มาตัวหนึ่งนะครับไทเกียวโลบสวยนะแต่ skill เราหมด ตันอะไรไม่ได้ครับเรียบร้อยไล่หมดตี เรียบร้อยค่า4จึ๊บบางเงาออกกลับเงาเข้าไป จึ๊บอีกทีหนึ่งสวยได้ shutdown นะ ได้ shutdown มันหนึ่งนะครับแต่เพื่อนเรา <laughs> ไปหมดทีมนะครับคือ2ตัวที่ได้มานี่คือ มีแต่เราล้วงนะ ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับค่อยๆเล่นไปก่อนนะ ค่อยๆดักฆ่าทีละตัวนะครับ นี่ครับปาเงาเข้าไปกับเงาแล้วก็ปะตีอีกทีนึงนะครับปาแล้วกระจาย ตายปะเนี่ยจึ๊บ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 โอ้โห อย่างถึงเลยอะให้รอดเขาออก ของกันเลยนะไม่รอดนะครับช็อตนี้ โอเคครับเกิดมาผมก็ มาฟาร์มฟ้าเหมือนเดิมนะครับ เกมตามนะเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับได้แต่ป้องกันนะครับแล้วก็ เสียหลอดไปแล้วนะ ได้แต่ป้องกันนะครับแล้วก็รอสวนนะ ทำได้แค่นี้นะครับ แล้วก็มอเตอร์ไซค์ก็ขี่บ้านผ่านขี่บ้านผ่าน <laughs> ขี่รถผ่านบ้านผมนะ จะบ้าตายไปหมดแล้วนะสมองอี โชว์เหรอเตะไปทีนึง อันติเลยละกันจึ๊บจึ๊บจึ๊บเรียบร้อย ได้มาอีกหนึ่งคิวนะครับเรากลับไปกันบ้านก่อนละกันนะ อย่าเพิ่งบอกนะเพื่อนการบ้านก่อนการหลอดก่อนละกัน เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเวลิลิกเรา เจ็บเจ็บเจ็บโอ๊ยอันนี้กดผิด เรากดเงาทำไมเนี่ย ไม่ได้เล่นนานแล้วนะก็จะเออหน่อยนะครับ อุ้ยจอยใจเย็นเพื่อน อุ้ยไทเกียวรวบสวยนะช็อตนี้เพื่อปากันเข้าไปอันติจึ๊บเรียบร้อยได้มาทิศมา สวยครับได้มา3นะ ไทเกียวทำสวยนะช็อตนี้ โอ้แต่ไฮรอดไม่ได้นะครับมีชูอยู่ ชูนี้เราระวังดีๆนะผมว่าเขาเตะเราตายได้อะ จึ๊บเตะอุ๊ยนั่นไงล่ะจริงด้วยกลับเงาปั๊บ เกือบขิดถ้าได้ต่อยอีกทีนึงเราตายแน่นะ เราขอฟาร์มก่อนละกันนะครับ นี่ไงระวังฟิกระวังฟิก อุ๊ยนั่นไง เดี๋ยวมันไม่รอด จึ๊บปางกลับอีกทีนึงสวย เกือบตายโอ้โหกลับบ้านก่อนละกัน จะโชว์ผิวไง มั่วหมดแล้วตอนนี้ เกมก็ตามอยู่นะครับยังไม่ฟื้นนะ 3,600 ครับได้ 36,000 กับ 38,000 ห่าง 2,000 นะ เพื่อนอย่าเพิ่งบวกเพื่อน รอเราด้วยรอเราด้วย จึ๊บ กลับเงาเข้าไปปึ๊บ skill ulti จึ๊บจึ๊บอุ้ยได้มาตอนนึง สวยได้มา2รอ skill ถ้ารอเงา จึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บสวยครับได้มา3นะ ก็มาทำ wave creep อุ้ย ชาร์จแบตอยู่รอมาแล้วโทรศัพท์ รอฟาร์มก่อนนะครับ มีชูนะอยู่ข้างบน ถ้าไม่มี ulti ไม่น่าสู้ได้นะผมคิดว่า จุ๊บอุ้ยโอ้โหเงาไม่โดนด้วย เขาเตะเนี่ยเลยถ้าเรากลับไปอะ ชูตัวนี้มันกด ulti <laughs> มันกด ulti รอเนี่ยเลยอะ ขอเอาบ้าฟ้าก่อนแล้วกันนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่นะแล้วก็ได้บัฟแล้วอุ้ยชูชูชู skill เราหมดนะ รอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับ รอจังหวะเข้า รอเงามาแล้วกันคลิปก่อน เรียบร้อยเพื่อนไปหมดทีม ได้มาตัวหนึ่งนะไฮลอสอุ้ย เราต้องกันบ้านนะ จึ๊บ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  จึ๊บเดี๋ยวมาหนึ่งนะอุ้ยเงาเงาโดนดักจึ๊บอุ้ย โดนกดใส่หัวนะ แต่เราก็ยังถอยไม่ได้ก่อนนะครับ ระวังชูระวังชูปุ๊บ จึ๊บอุ้ย เกือบทูฟิกนะ มีจอยมีจอยอุ้ย นี่ลาตีไปก่อนทีหนึ่งสวย ได้จอยมานะครับ ชูชูนี่ล่ะโยนโยน อย่าโยนอย่าโยนนะอย่าโยนเดี๋ยวแพ้นะ ผมเก็บออกอันนี้ไว้แล้วกันนะครับเอาไว้ดูดเลือดนะตั้งไว้ เผื่อจำเป็นได้ขายซื้อดูดเลือดนะ เฮ้ยเพื่อนยิงเช็คพุ่มเลยเหรอไม่มีตัว <laughs> สูตรไหนวะนะ ระวังมาทิศนะครับ วางเอาไว้ปุ๊บรอเขา skill หมดนะแล้วค่อยกลับไป ปุ๊บนั่นไง ulti จึ๊บสวย ได้มาอีกหนึ่ง kill นะครับ Legendary มี creep ล่างเพื่อน creep ล่าง กลับไปกัน creep ล่างคนหนึ่ง โอ้ยมีชูมีชูปุ๊บปุ๊บอุ้ย อุ้ยจอยมา skill หมดโอ้โหกลับไปก็โดนชู เรียบร้อย อ๋อช็อตนี้ผมพลาดนะ พลาดจริงนะครับช็อตนี้ โอเคครับเอากันใหม่นะเมื่อกี้ผมพลาดนะ จึ๊บต่อไปก่อนอุ้ยเข้าไปข้างในน่าจะมีหลายตัวนะเรา ไม่ต้องเข้าไปดีกว่านะครับ
Goes where suffering happens.
เพื่อนใจเย็นอุ้ย เรียบร้อยเบทิกโดน flicker เตะนะ จึ๊บรอ skill เข้าไปต่ออีกนึง รอจังหวะนะแล้วก็เข้าไปกด ulti จึ๊บสวยได้มา2ตัวครับ มีบนกันบนก่อนละกัน16 kill แล้วนะครับตอนนี้ กัน creep บนก่อนนะเพื่อนโอ้โหเพื่อนไล่ถึงสุดเลย จอยอบับเราไปแล้วนะ รอจังหวะนะครับตอนนี้ก็ late game แล้วนะ ของเท่ากันหมดแล้วแหละ อุ้ยสวยครับได้จอยมานะ มีชูนะครับมีชู เรากันคีปก่อนแล้วกันนะครับ
When I lose my bearings,
รอเล่นพร้อมไทเกียวนะ ผมระวังไม่กล้าเดินมั่วนะครับเดี๋ยวเจอชูนะเขาเตะเราทีเดียว น่าจะไม่รอดนะครับ รอเงาใส่ carry รอลวง carry นะ รอครับ จึ๊บปาเงาออกอุ้ยอุ้ย รวบสวยมาก จึ๊บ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  double kill จึ๊บ triple kill เรียบร้อย สวยมากช็อตนี้ จึ๊บ ขอจึ๊บเรียบร้อย ค่า4นะครับแบบนี้ สวยมากนะครับอุ้ย30วิเลยอะ เหลือจอยตัวเดียวนะ อาจจะจบได้หรือเปล่า อุ้ยจอยมาจอยมา จึ๊บปาเงาปุ๊บจึ๊บสวยครับได้มาอีก1 kill นะ เฮ้ยเพื่อนแทงป้อมเลยสวยเพื่อนฉลาดมาก มันได้อย่างนี้ อุ้ยน่าจะจบเกมแล้วนะครับเหลือ8วินะเขาน่าจะเกิดไม่ทัน จึ๊บจึ๊บตีป้อมนะ เรียบร้อยนะครับก็ จบเกมกันได้นะครับ ก็เกือบไม่รอดนะเกมนี้ เป็นการโซโล่แรงที่เหนื่อยมากๆเลยนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะ เอาไว้เจอกันครับบ๊ายบาย